นี่ พี่คะ งานไปถึงไหนแล้ว
เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนก็จะถึงปาร์ตี้แล้วอะ
อาริสึรู้ค่ะ นี่คืองานเผาสินะคะ
ดูเหมือนว่ากำลังลังเลระหว่างทีม RPG คู่กล้าตะลุยด่านกับเกมกีฬาสินะคะ แต่เรารีบวางพล็อตเรื่องได้แล้วนะ
หนวกหูนะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ พี่คะ โธ่จะเป็นอะไรไหมนะ
เฮ้ย ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่ก็คิดไม่ออกเลยแฮะ แต่ยังไงก็เป็นปาร์ตี้ที่รอคอยมานาน มันต้องอลังการสุดๆไปเลยรอไม่ไหวแล้วอะ อะไรกัน
โทษทีนะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
รบกวนช่วยโยนบอลกลับมาหน่อยได้ไหมคะ
ถ้างั้นก็โยนแล้วนะ ขอโทษนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วงไรยอดเยี่ยมมาก ขว้างได้สวยเลย นี่ สนใจไปเล่นเบสบอลกับลุงหน่อยมา
เฮ้
คะแนนการแข่งขันคือ 11-12 ค่ะ ทีมมิลเลเนียอบิสโตคะแนนนำอยู่ค่ะ แต่ในช่วงท้ายของอินนิ่งที่ 9 นั้น นักกีฬาซูรุกิ ได้ประจำตำแหน่งผู้ตีแล้ว คุณโมโมกะคิดยังไงบ้างคะ
นั่นสินะเรียกเป็นทั้งโอกาสและวิกฤตพลิกล็อกในตาเดียวเลยก็ได้ ตอนนี้คนที่วิ่งอยู่เบส2ถ้าตีไกลก็จะเสมอ ถ้าทำโฮมรันได้สถานการณ์ก็จะพลิกกลับอ่ะโทษทีนะคะรุ่นพี่ มันฝรั่งหมดแล้วหนูไปซื้อเพิ่มก่อนนะคะ
โมโมกะ
เอ้ย ตัวของฉันเริ่มสั่นอีกแล้วอ่ะ ขอเวลานอกก่อนดีไหมนะ
อีกฝ่ายเป็นคนที่มีอัตราการตีถูก9พลาด9ถ้าเป็นลูกเบาๆตีได้หมดเลยล่ะ งั้นเหรอ ถ้างั้นที่เราต้องทำก็คือ
เบสบอลสินะ
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวก็โดนหามจากสนามเพราะบาดเจ็บจนหมดรอบ
ถ้างั้นให้โมโมอิขว้างด้วยความเร็วส่งมาก็ได้นี่คะ
เธอรับได้ไหม
ขอโทษนะคะ คงไม่ไหวหรอก
ฟังที่ฉันพูดหน่อยสิ อีกฝ่ายเป็นพวกบ้าพลังนะ พูดอีกอย่าง ถ้าเล็งไปที่ร่างกายอาจจะพอสูสีก็ได้
เข้าใจแล้ว
ดูจากข้อมูลแล้วยังไม่มีใครรู้จุดอ่อนเรื่องนี้สินะ <laughs> แผนการสมบูรณ์แบบ
คงจะคิดเรื่องเดียวกันอยู่สินะคะเนี่ย
น่าเสียดายนะ วันนี้รุ่นพี่ซูรุกิใส่ชุดว่ายน้ำเอาไว้ข้างใน เพราะงั้นเลยทำให้ท่ายืนแปลก
เล็งที่ตัว แล้ว โดนซะแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต้องแพ้แน่ๆอลิซ
ยังหรอกค่ะ อาริสุสัญญาไว้แล้วค่ะ ว่าจะช่วยโมโมอิกับทุกคน ถึงเธอจะตีโดนบอลแต่อาริสุจะรับให้ได้เลยค่ะ เธอรับบอลได้งั้นเหรอ
เยี่ยมไปเลย รับได้สวยมาก
เท่านี้ก็จบแล้วที่เหลือก็วิ่งให้เข้าโฮมรันเท่านั้น
อารุจัง ต้องวิ่งกลับไปที่เบสด้วยนะ
เออแย่แล้วนี่ก็
ฮานากุระค่ะ
วันเสาร์ที่ค่ะ
นานี่
ดูเหมือนจะมีคนช่วยจัดการให้แล้วสินะคะ เมื่อผนึกได้คลายออกแล้ว แค่นำเครื่องสังเวยที่มีชีวิตไป ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ สวงสวรรค์ของฉัน กับท่านผู้นั้น
มิโดริ มิโดริ
ถ้าอยากได้ของสำคัญคืนแล้วก็ จะไล่ตามมาก็ได้นะคะ
ไม่จริง มิโดริ
หากคุกเข่าจมอยู่กับความเศร้า เรื่องราวของเราก็จะไม่ถือกำเนิดขึ้นค่ะ
ไปกันเถอะโมโมอิ ไปช่วยมิโดริกัน
นั่นมัน
ยอดเยี่ยมมากที่ได้ตามมาถึงที่นี่ได้ค่ะ แต่ว่ามันสายไปแล้ว พิธีได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
มิโดริ
หอคอยที่พวกคุณอยู่ณตอนนี้ มีชื่อว่ามหาพฤกษาแห่งชีวิต ภายใต้การชี้นำจากบีนา ต้นไม้แห่งนี้จะเติบโตกลายเป็นสวนสวรรค์แห่งใหม่ขึ้นมา สถานที่ที่ฉันกับท่านผู้นั้นจะได้นั่งสบตากันและกัน โลกที่จะสงบสุข ไม่มีใครมาขัดขวางระหว่างสองเรา สาวน้อยมิโดริผู้นี้ จะกลายเป็นแหล่งพลังงานเพื่อสร้างสวงสวรรค์แห่งนั้นค่ะ
มิโดรินะคืนมิโดริมานะ
ถ้าจะให้มิโดริเป็นผู้เสียสละนะ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด เธอคือผู้พ้องคนสำคัญของเรา และเธอคือน้องสาวคนสำคัญของฉัน
นั่นคือความรักของพวกคุณเหรอคะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างสายไปแล้วนะคะ
แล้วยังไงล่ะ ฉันน่ะ พวกเราน่ะ ไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด ว้าวอลิส
ใช่แล้วค่ะ พวกเราจะไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุดค่ะ ลำแสงพิฆาต
สำเร็จหรือเปล่า
คิดไม่ถึงว่าจะมีพลังขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงช่วยไม่ได้นะคะ สิ่งใดที่ขวางทางฉันจะต้องถูกทำลายไปให้หมด อีกไม่นานจะไปรับนะคะ อาจารย์
ทุกคน ไม่จริง ถ้ายังรู้สึกอาลิสหายไปด้วยฉันคง ไม่ได้เลย ทำใจดีๆเอาไว้นะ
พี่คะ
พี่ดอลลี่ โชคดีจริงๆที่เธอปลอดภัย
นี่ พี่คะ เขียนในเรื่องเสร็จหรือยัง
อาจารย์
พี่คะ เป็นอะไรไหม ยังจำหนูได้หรือเปล่าคะ
ที่นี่คือ
ในที่สุดก็ฟื้นขึ้นสักทีนะ
แต่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันจะอธิบายให้ฟังเอง พวกเรากำลังทดสอบเครื่องยิงระเบิดลูกนี้อยู่ ซึ่งลูกบอลจะยิงออกไปด้วยความเร็ว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ยิงออกไป แต่บังเอิญไปโดนโมโมอิเข้าก็เลยทำให้เธอหมดสติไปแล้วค่ะ
ขอโทษนะ
นานมาแล้ว
ค่อยยังชั่วที่เธอฟื้นแล้ว
และได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการไปมากมายตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีใหม่ๆในสมัยนั้น
ไม่รู้สึกเวียนหัวหรือคลื่นไส้ใช่ไหมคะ
สบายมากบอลลูกนั้นทำให้ฉันคิดไอเดียเจ๋งๆออกล่ะ <laughs> เสร็จสักทีสุดยอดผลงานของพวกเรา
ขอบคุณที่ทำงานกันเหนื่อยๆนะคะ
เหนื่อยแบบตะโกนไปเลย ไหนๆก็ทำเสร็จแล้วเรามาอัดเพลงตอนจบเพิ่มกันเถอะ
อัดเพลงงั้นเหรอคะ หมายถึงให้พวกเราร้องเพลงใช่ไหม
อาริสึเห็นด้วยค่ะ
ต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ดีละ ถ้างั้นลุยกันเลย
รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เรามาพยายามด้วยกันนะคะ
ค่ะ อาริสึเธอร้องให้ดังๆเลยค่ะ
物語の始まりつける。メロディー聞いたらいざ進め。この先に待ち受ける運命はみんなで掴むために。大きな地図じっと眺めて探すよ。まずは最初の鍵のありかを。経験値はナッシングだけど、どこだって行ける場所がある。はい、いいえ選ぶたびに分岐するなりよ。未来は不確定だからこそ楽しみは尽きない。巡り巡れ世界の果てへ、大地と海と空の向こう、それぞれの大好きを伝えたいから精一杯。移り変わる季節を越えて、勇気と知恵と愛のままに、この先に待ち受ける運命をみんなで掴むために行こう、思い出を重ねて。